ทาง
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมหารือคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูล จังหวัดอุบลราชธานี ณ ศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพิจารณาบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูล โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรกำหนดควบคุมสภาพน้ำเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล ในช่วงฤดูแล้งระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม โดยกำหนดระดับเก็บกักน้ำหน้าเขื่อนที่ระดับ 107 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตย M7 โดยจะไม่ส่งผลกระทบกับระบบประปาจังหวัดอุบลราชธานี และในฤดูน้ำหลากเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคมจะควบคุมระดับน้ำหน้าเขื่อนปากมูลไม่เกิน 108 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางมติที่ประชุมให้กองไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรโครงการชลประทานอุบลราชธานีสำนักชลประทานที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีและการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีได้หารือความเหมาะสมระดับเก็บกักน้ำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารในช่วงเดือนเมษายน 2565 และจะได้นำเสนอให้ที่ประชุมได้พิจารณาเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลครั้งต่อไปทั้งนี้เพื่อให้บริการน้ำเขื่อนปากมูล ท้ายเขื่อนเหนือเขื่อนให้ได้รับประโยชน์ใช้น้ำมากที่สุด โดยไม่ส่งผลกระทบทางด้านการอุปโภคบริโภคการเกษตร การประมง และด้านท่องเที่ยวแต่อย่างใด
มีการ ปล่อยผ่านเครื่องปั่นไฟเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับ แต่ว่าเรา ก็พยายามการที่จะให้หยุดเครื่องได้ก็คือจะต้องให้ที่หน้าเขื่อนปากมูลลด
108เนี่ยครับนี่คือที่มี